เดี๋ยวจะเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งให้ฟังแล้วกันใครรู้จักทฤษฎีแมวของชโรดิงเงอร์มั้ง
ไม่รู้จักรู้จักแต่ทฤษฎีแมวเก้าชีวิต
ไม่รู้จัก
ข้ามไปแล้วกันนะเอาเป็นว่าแมวของชโรดิงเงอร์อ่ะอันเนี้ยผมออกตัวก่อนเลยนะว่ามันไม่มั่นใจนะว่าสิ่งที่พูดเนี่ยถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครเป็นนักฟิสิกส์เคมีชีวะอะไรประมาณนั้นก็มาบอก fact ได้นะทฤษฎีแมวของชโรดิงเงอร์เนี่ยมันเรียกง่ายๆว่าเป็นทฤษฎีเพื่อยืนยันความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นของควอนตัมอะไรประมาณเนี้ยโดยทฤษฎีเนี้ยเขาทำการทดลองโดยการมีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งชื่อว่าชโรดิงเงอร์เขาได้ประดิษฐ์กล่องหนึ่งใบนะภายในกล่องนั้นอ่ะมีกล่องเล็กๆอีกใบหนึ่งซึ่งเก็บสารพิษไว้ในนั้นโดยที่ไอ้กล่องใบเล็กๆใบนั้นอ่ะจะตั้งเวลาว่าห้านาทีจะเปิดออกหรือไม่เปิดเป็นการสุ่มไม่รู้เลยว่าจะเปิดหรือไม่เปิดทีนี้นักวิทยาศาสตร์ได้นำแมวไปไว้ในกล่องเดียวกับกล่องที่มีสารพิษและทำการปิดหีบลงห้านาทีต่อมาคำถามคือแมวยังมีชีวิตอยู่ในกล่องนั้นไหมเข้าใจปะคำตอบก็จะเป็นได้สองอย่างใช่ไหมคือมีชีวิตอยู่เพราะว่ากล่องไม่ได้เปิดกับไม่มีชีวิตเพราะว่ากล่องกล่องพิษได้เปิดแล้วแต่ว่าคำตอบเราจะรู้ก็ต่อเมื่อเราเปิดกล่องใหญ่ดูเท่านั้นอันเนี้ยคือเป็นทฤษฎีที่ยืนยันความเป็นไปได้ของแมวที่ทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิตอยู่พร้อมๆกันเขาเรียกว่าทฤษฎีแมวของชโรดิงเงอร์ประมาณนี้เอา
อะไร
แต่คุณ
เป็นว่า
เออโอเก็ตเก็ต
คอนเซปต์มันคือประมาณนี้ นั่นแหละซึ่งเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าแมวของชโรดิงเงอร์ ย้อนกลับไปสมัยที่ผู้เล่าเขายังอยู่ชั้นประถมคือเขาอะอยู่ในต่างจังหวัดชนบทอะไรประมาณเนี้ยเขาจะมีเพื่อนสนิทเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่จะเล่นด้วยกันเกือบทุกวันเลยสนิทกันมากแบบเป็นเพื่อนรักกันเป็นอ่า first love puppy love อะไรอย่างนี้เลยก็ว่าได้กิจกรรมที่พวกเขาชอบไปเล่นกันก็จะเป็นวิ่งไล่จับซ่อนแอบหรืออะไรก็ตามแต่ที่เด็กพอจะเล่นกันได้จนกระทั่งวันหนึ่งก็เกิดเรื่องน่าเศร้าขึ้นเนาะก็คือพ่อแม่ของผู้ชายบอกว่าเราต้องย้ายบ้านมันก็เท่ากับว่าเด็กสองคนนี้ก็ต้องแยกทางกันห่างออกจากกันเนาะแล้ววันเนี้ยก็จะเป็นวันสุดท้ายที่พวกเขาสองคนได้เล่นด้วยกันสิ่งที่พวกเขาตัดสินใจเล่นก็คือซ่อนแอบเพราะว่ามันใช้เวลาในการเล่นนานแล้วก็ทั้งคู่ต่างอึดอัดแล้วก็เศร้าใจที่จะต้องบอกลากันการเล่นซ่อนแอบมันก็จะเจอกันน้อยเนาะมันก็จะน่าจะเป็นเกมที่ work ที่สุดสำหรับการล่ำลาครั้งนี้ซึ่งทั้งคู่ก็ยิงฉุบกันก็สรุปได้ว่าผู้ชายเป็นคนแพ้ก็ต้องเป็นคนหาส่วนผู้หญิงอ่ะก็ต้องเป็นคนไปซ่อนทีเนี้ยตัวผู้หญิงอ่ะคิดในใจเลยว่าจะพยายามซ่อนให้มิดที่สุดเพื่อที่ว่าตัวผู้ชายจะได้หาให้นานที่สุดหรือเรียกง่ายว่ายื้อเวลาให้อยู่ด้วยกันได้นานที่สุดก่อนจะล่ำลากันอะไรเงี้ยจนผู้หญิงก็ไปซ่อนตัวผู้ชายก็นับหนึ่งถึงร้อยถึงอะไรก็ตามแต่จนตัวผู้หญิงอะไปเจอตู้เย็นตู้เย็นที่ทิ้งร้างอะตู้หนึ่งละกันนอนอยู่ที่พื้นก็คิดในใจว่าถ้ามันเข้าไปแอบในตู้เย็นมันต้องเป็นที่ซ่อนที่แบบสุดยอดคือผู้ชายกว่าจะหาเจอต้องใช้เวลานานมากๆแน่นอนผู้หญิงก็เลยเปิดตู้เย็นแล้วก็ลงไปซ่อนในนั้นตัวผู้ชายอะเดินมาตลอดทางก็เห็นแล้วแหละว่ามันมีแค่ตู้เย็นตู้นี้แหละที่น่าจะซ่อนได้แล้วก็เดาแล้วแหละว่าผู้หญิงน่าจะอยู่ในตู้เย็นด้วยความที่ผู้ชายอะไม่อยากจะบอกลาผู้หญิงตรงๆก็เลยเดินไปจับตู้เย็นไว้แล้วก็พูดว่า ขอโทษนะฉันคงต้องไปแล้วแหละขอโทษจริงๆนะ แล้วผู้ชายก็เดินออกไปเลยเว้ยแต่ส่วนตัวผู้หญิงนั้นน่ะพยายามที่จะผลักประตูออกมาเพื่อจะลังผู้ชายไว้ให้แบบได้ล่ำลากันจริงๆจังๆก่อนแต่ผู้หญิงไม่สามารถเปิดตู้ออกมาได้เว้ยด้วยความที่ตู้เย็นมันนอนทับอะใช่ไหมแล้วสุญญากาศของประตูตู้เย็นมันก็ดูดอีกมันทำให้มันไม่สามารถเปิดตู้เย็นออกไปได้จนกลายเป็นว่าผู้ชายก็กลับบ้านไปโดยที่ไม่ได้รู้เรื่องราวเลยวันเวลาผ่านไปเป็นสิบปีจนผู้ชายอะอยู่มหาลัยแล้วก็ได้ย้ายกลับมาเรียนมหาลัยแถวบ้านทำให้ต้องกลับมาใช้ชีวิตที่บ้านเดิมเลยแหละบ้านเก่าหลังเดิมที่เขาเคยอยู่สมัยยังเด็กผู้ชายเกิดนึกคิดถึงชีวิตวัยเด็กเนาะที่เล่นกับเพื่อนรักผู้หญิงคนนั้นก็เลยได้ทำการไปเดินเล่นในสถานที่ที่เล่นซ่อนแอบด้วยกันครั้งสุดท้ายก็มองว่าโอ้โหพื้นที่เนี้ยมันเคยใหญ่โตมากเลยตอนที่เขายังเด็กตอนนี้มันดูแบบเป็นพื้นที่เล็กๆแค่นี้เองเนาะอะไรอย่างเงี้ยระหว่างเดินไปเรื่อยๆก็เจอตู้เย็นตู้หนึ่งตั้งอยู่ตรงกลางป่าผู้ชายได้แต่คิดในใจว่าวันนั้นเราน่าจะลากันแบบเป็นจริงเป็นจังกว่านี้กว่าที่จะบอกลากันผ่านไอ้ตู้ตู้เนี่ยจังหวะที่เขากำลังนั่งคิดถึงเรื่องราวในวันนั้นก็มีเสียงผู้หญิงทักขึ้นมาว่ากลับมาแล้วเหรอ
อ๋อมัน
ผู้ชายก็สะดุ้งเฮือกเลยว่าใครวะพอหันไปอ่ะก็พอจะนึกได้ว่าเออน่าจะเป็นเพื่อนสนิทของตัวเองที่โตขึ้นมาแล้วมีรูปร่างสวยงามแบบนี้อะไรเงี้ยผู้หญิงคนนั้นก็เดินมาทักว่าผ่านไปนานแล้วเนาะจากวันนั้นที่เราลากันตรงนี้เธอรู้ไหมว่าฉันอยู่ในเนี้ยด้วยน้ำตานานเท่าไหร่
ด้วย
ผู้ชายก็พูดประมาณว่าอืมขอโทษแบบมันทำใจไม่ได้ที่จะบอกลากันต่อหน้าอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงพูดว่ามันไม่ใช่แค่นั้นนะสิรู้ไหมว่าตู้มันเปิดไม่ออกผู้ชายที่ยืนจับตู้อยู่ก็ช็อกเว้ยแล้วก็บอกว่าก็ยังดีนะที่ออกมาได้อะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงก็ถามต่อว่าแล้วเธอรู้จักแมวของชโรดิงเงอร์ไหมทฤษฎีเนี่ยผู้ชายบอกว่าก็พอจะรู้จักบ้างทำไมล่ะผู้หญิงก็พูดว่าทฤษฎีเนี่ยมันมีความเป็นไปได้สองอย่างใช่ไหมคือมันมีบางอย่างที่ตายอยู่ข้างในกับบางอย่างที่ยังคงรอดอยู่
เออ
เธอจะรู้ก็ต่อเมื่อจะเปิดมันผู้ชายก็ทำท่าแบบไม่รู้จะเปิดดีไหมอ่ะเพราะว่าหนึ่งคือผู้หญิงก็ยืนอยู่ข้างหลังสองไอ้ที่อยู่ในตู้เนี่ยจะมีศพไหมสุดท้ายผู้ชายก็เลยเลือกทุบปั้งแล้วพูดว่า
เออ
เราไปกินไอติมมันเถอะ เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง และก็พากันเดินออกไป จบสรุปคือเราก็ไม่รู้อยู่ดีว่าอันนั้นคือคนหรือเปล่าแล้วในตู้เย็นมีศพไหม เพราะอย่างที่บอกว่าทฤษฎีของแมวชโรดิงเงอร์คุณจะไม่มีทางรู้จนกว่าคุณจะเปิดมัน มันมีความเป็นไปได้ทั้งสองอย่างคือเป็นศพและเป็นชีวิตอยู่ข้างในนั้น จบจ้า